เอาละครับตะวันลุยมา
1-4
เปิดออกทางซ้ายครับเกี่ยวไปก่อนครับเสกสรรแล้วก็ปาดกลับไปทีหนึ่งจบที่ซีโก้ครับ 1-0 ทีมชาติไทยขึ้นนำกาตาร์ครับนี่ครับได้ตีลังกาแล้วครับ
เกม แรกที่ 17 ทีมชาติไทย กาตาร์บอลส่งให้เสกสรร และส่งผ่านบอลให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยิง ทีมไทยมาได้ประตูที่ 2 จากชูเกียรติเสวยลาภแต่เป็นลูกล้ำหน้า
เตะกันที่สนามสุพัชลาไสยครับรอบชิงอันดับ
จากนั้นเกมเริ่มแรงขึ้นมีการปะทะไปมาแจกใบเหลืองให้ทั้งสองทีมหลายใบครับหมดครึ่งแรกทีมไทยนำ 1-0
3แล้วจากนั้นก็เปิดมาลูกนี้เข้าไปอีกลูกหนึ่งครับแต่ว่าไม่ได้ครับชูเกียรติ ผู้ตัดสินเป่าไปก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นก็เกือบจะตีกันนะครับตามสูตรครับสมัยก่อนกาตาร์มาทีไรนี่แม่มีเรื่องกับไทยทุกทีครับไม่รู้เป็นอะไร ดูครับอย่างดีห้ามปรามกันไว้ได้ครับ
ครึ่งหลังทีมไทยยังคงคุมเกมได้เหนือกว่าพร้อมกับมาได้ประตูที่ 2 จากลูกเตะมุมและก็ซิโก้บอลไหล
แล้วจากนั้นครับ ไทยเราก็มาได้เพิ่มอีกหนึ่งประตูครับดูจังหวะตรงนี้ครับมงเคียงมาแล้วเข้าทางปืนครับ
เติมตีลังกา 2ครับ
ซิโก้ครับตีลังกาอีกหนึ่งรอบครับคนเดียว 2 ประตู
ช่วงแรกเหลือเกมยังคงรุนแรงและทั้งสองทีมไม่สามารถประตูได้จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ 2-0 ได้ครองอันดับ3 ไปสู่ชิงชนะเลิศ
ไทยชนะกาตาร์ไป 2-0 ครับได้อันดับที่3ไปครองครับ ทีมชาติไทยสมัยก่อนครับโอ้ชุดนี้ยังโคล่งๆกันอยู่เลย
ในขณะนี้ก็ ว่า ทีม